โอเค อันนี้การกรอกภาษี Facebook ผิดเนี่ย แก้ไขไปแล้วไม่รู้ว่ากี่วันสำเร็จอาครูจะบอกตรงนี้ไว้ว่า เวลาคุณแก้ไขเรื่องการเงินนะคะ เขาจะตอบกลับมาทันทีนะ ภายในวันนั้นแหละ แต่ถ้าภายในวันนั้นเขาไม่ตอบกลับมา ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องรอ ฟังดีๆนะ อย่ารอ อย่ารอค่ะ เวลาคุณถามศูนย์ช่วยเหลืออะไรไปก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณทำได้คือถามกลับไปซ้ำๆ ให้มันมีหลายครั้งจนแชทนั้นอะมันแบบ AI มันตื่น มันตื่นแล้วมันรู้แล้วว่าเฮ้ยแชทนี้มีปัญหา มีคำถามมาหาฉันเยอะมาก นึกออกไหมคะ คุณต้องถามกลับไปนะคะ ไม่ใช่ว่าถามไปหนึ่งครั้ง แล้วรอเขา1 เดือนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ การถามคำถามในศูนย์ช่วยเหลือไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ถามกลับไปทันทีบ่อยๆ ทุกชั่วโมง ทุก2 ชั่วโมง ทุก3 ชั่วโมงถามกลับไปว่า คุณได้รับข้อความฉันหรือยัง ฉันมีปัญหาเรื่องนี้ ฉันต้องการแก้ไขเรื่องนี้ แล้วขั้นตอนในการแก้ไขฉันต้องทำอย่างไรเงี้ย ถามกลับไปในกล่องข้อความสนับสนุนที่คุณเปิดแชท ไม่ใช่ถามแล้วทิ้ง ถามแล้วทิ้งไม่มีใครรู้ ต้องถามแล้วให้เขาตอบกลับมาทันทีนะคะ หน้าที่เป็นของเรา ไม่ใช่เป็นของเขา เราต้องถามกลับไปบ่อยๆนะคะ